ครับสุขสบายดีพี่น้องที่เป็นภาพบรรยากาศที่ท่งนาไหมยามแลงเนาะ พอจะเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งที่ว่า แต่เป็นภาพท่งนาไหมที่ว่าอยู่ สถานที่ใกล้บ้านดอนเงินพี่น้อง สถานที่ใกล้บ้านดอนเงินเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่ง ภาพบรรยากาศมันงามพี่น้องตัวนั้นจะเป็นผาเคมินตัวนั้นนะ ไปงามพี่น้องเอ้ย อันนี้หนทางเลียบคลองเมืองพี่น้อง เลียบคลองเมืองเส้นกลาง ตัวจะไปแทนเป็นแบบตรงนี้แต่เป็นเริ่มจะตกพี่น้องตัวเป็นเริ่มจะตกเลย กว้างขวางแต่ว่าเขาบ่มีกล้องที่จะแทนขึ้นสูงให้ได้ให้เบิ่งได้เนาะ เป็นที่ว่าเก็บภาพบรรยากาศแบบคร่าวๆพี่น้องได้เบิ่งเด้อ ได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้พี่พวกเราที่ว่า มาเก็บภาพเนาะ ภาพงามพี่น้องไปหั่น เป็นทุ่งนาใหม่แถวเมืองไชยบุรีเลยพี่น้องเด้อ ทุ่งนาใหม่เมืองไชยบุรี งามอะไรก็รถเพิ่นไปให้ไปนาเนาะเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละ จะย่างมาทางนี้เบิ่ง จะต้องจะเป็นเส้นทางกับแต่เรียบเรียบของเมืองตัวนี้เนาะ ทางกับเรียบของเมืองนี่ ทางพี่ก็จะไปแถวคนน่ะก็จะเที่ยวเห็นผาช้างตัวนี้เนาะเห็นผาช้างแหละตัวนี้นะ อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติแบบวิถีชีวิตของพี่น้องเรา อยู่ในแขวงไชยบุรีเมืองไชยบุรีนี่แหละ งามบ่พี่น้องงามบ่ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พวกแฟนเพจทาง YouTube ทาง Facebook เนาะ ฝากกดติดตาม ตัวนั้นจะเป็นผาซางพี่น้อง พูนไปทางพุ่น งามหลาย ก็ฝากพี่น้องติดตามเนาะติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ทางวิถีชีวิตคนลาว เนาะ บ่าวบุญยงจะถ่ายทอดพี่น้องได้เบิ่งเนาะตามเวลาที่ว่า มีคลิปสำคัญหรือว่าคลิปแบบ อ่า ข้อข้องใจจะให้พี่น้องได้รับชมเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเอาขอบขอบใจพี่น้องเด้อ เอาขอบใจ